อยู่กับผมครับแคะแซะแงะวันนี้มาดูวิธีจับหอยครับผม วิธีจับหอย นี่ครับ ชาวบ้านหาหอยครับ ผู้หญิงนะครับนี่ หาหอยครับ หอยขม หอยโข่ง หอยเชอรี่นี่ครับผมไข่ หอยเชอรี่ครับ นี่ครับ นี่ <laughs> เอาครับผมหอยเชอรี่ครับดูไข่ครับสีชมพูนี่ครับ เกาะเต็มครับผม นี่ครับหอยครับ เดี๋ยวน้ำแห้งแล้วตอนนี้กำลังวิทย์ครับผมเดี๋ยวถ้าแห้งแล้วก็ ค่อย จับครับน้ำกำลังจะแห้งครับผม ฮะ รังนก ครับผมรังนกก็จับ นี่ครับหอยครับผม หอยขม ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่ครับผมหอยครับผม นะครับ อาจจะรกหน่อยฮะเดี๋ยวน้ำแห้งแล้วค่อยมาดูวิธีการจับปลานะครับผม ว่าจะมีปลา ดุกปลาช่อนปลาหมอปลากระทิงปลาไหล ปลา เนี่ยเขา นี่ครับมือจับครับผมนั่งรออยู่ฮะมือจับครับ มือจับครับผม มือจับครับนี่ รอน้ำแห้งแป๊บหนึ่งครับเครื่องกำลังทำงานไม่เกิน ชั่วโมงครับตอนนี้ประมาณ 3 โมงเย็นครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันนะ นี่ครับผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ นี่ครับผมหาหอยครับ หอยครับ หอยโข่งหอยขมหอยจุ๊บ นี่ครับ นี่ครับผมหอย จุ๊บโน่นครับผมจะเต็มถัง ครับโน่นครับผม แป๊บเดียวครับครึ่งแป่งแล้ว นี่ครับไอหมอนี่ครับจับเก่งครับหอย จับหอยลูบหอยค้ำหอยครับเก่งครับคนนี้ นะครับ กำลังล้วงหอย นะครับ มันอยู่ลึกครับผม จับยาก แป๊บเดียวครับจะเต็มแป่งแล้วครับหอย นี่ครับ นี่ครับผม หอย นี่ครับนี่จับหอยครับ นี่ก็จับหอยครับ หอยขมครับหอยขม หอยจุ๊บ หอยเชอรี่ก็มีครับแต่ไม่เอาฮะ นี่ครับผมจะเต็มแป่งนะครับ นี่ครับ หอยขมหอยจุ๊บบ้านเรานะครับ นี่ครับ วิดบ่อครับ แต่ น้ำยังไม่แห้งครับผม
ยางของพี่เหรอ
ตอนนี้ก็หาหอยไปก่อนครับผม
วางบนน่ะ
หาหอยไปพลางๆครับผมรอน้ำครับ อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ วันนี้พามาดู เขาจับปลาครับ แต่ตอนนี้จับหอยอยู่ครับน้ำยังไม่แห้ง นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผมดูหอยครับ นี่ครับเต็มกระแป๋งนะครับ ตัวใหญ่นะครับผมหอย นี่ครับผมหอย เต็มกระแป๋งเลยนี่ครับ หอยจุ๊บ ย้อนแสง
มีปลาใหญ่ด้วยนะพี่นุ้ย
งูเหลี่ยมอีกตัวนึงงูเหลี่ยมก็ต้องไงเลย งูเหลี่ยมปล่อยไปแล้วตอนนั้นไปแล้ว อ๋อยังเดี๋ยวผมก็ขังไว้ให้ลุงนี่ไม่เอามาเอายังเอา
เออบ่เห็น
อ๋อไปกินไปกินไป
โยงวุฒโยงวุฒ โยงไฟโยงไปป่าไฟนะโยงไปลูก
ไปไหนที่ไหนบ้างแล้วนะ
ต้องตัวแทนมาเหรอ
เด้อ
ตัวนั้นหงายแล้ว
เอาตัวเจ้าแม่ก็ได้ลูก
เงี้ยน้ำทิ้งก่อน
ผมมด
โอ้ที่
น้ำน้ำก่อนเลยเงี้ยน้ำทิ้งก่อน ต้อง เงี้ยกูนะเปียกนี่แล้ว
อุ้ย
โอ้ยหมอนี่ได้มาครับ โอ้โหมันนี่จับได้ไง
ตัวไง
โอเคโอเค ได้ได้เหรอ
ได้
ฮะไอ้ซินมาอยู่
เขาคือว่าเขาคือสุก บอกกินแล้วดูพวกเขาละแบ่งกัน แม่งานร่องงานได้แล้วเนี่ย
เอาป้าเข้านี่ ป้ามันป้า ไปหมดแล้วเนี่ย
เอามาจับ
โอ้ได้เยอะว่ะ
ตัวนี้
ไป
ปลาไหลสองตัวเลย
มี ความไว้ใจ รอ24แล้วดังแหงด้วยแต่คืน
ต้องเทใส่กระมังแบแบสิถ้าเทใส่กระมังแบแบ
ดูครับผม ดูผมครับแคะแซะแงะ นี่ครับผมปลาครับ เยอะครับผมเยอะ เยอะมาก
ต่อจากตอนเมื่อเย็นต่อจาก
ปลาหมอปลาช่อนปลาดุกครับผมนี่ครับ ปลาเยอะครับผมโอ้โหอันนี้เขาเรียกปลาอะไรครับผมปลาค่อ ปลาอะไรลูก ฮะปลาอะไรเนี่ย
ไม่รู้
ปลาค่อปลาค่อใหญ่ ปลากอ ปลากอนี่ครับผมดูความใหญ่ครับ โอ้ผมกลัวมันดีดผมนะ
ไปกันนะยังสูงวะ
นี่ครับใหญ่ครับผม
หายไปไหนวะนะ
นี่ครับผมนี่ปลายาวครับผมปลาหมอ
แกมายุ่ง
นี่ครับปลานาครับ
นี่นะ
นี่ครับปลาไหลครับผมปลายาว
ตายเหรอ
ปลายาวครับ
จ้ามีสองตัวโน่น
ปลายาวครับผม
ยาวกันนิดๆเลยเหรอ
นี่ครับผม มีปลาก็ดีครับ เก็บมาหมดครับผม นี่ครับ มือจับไว้หน่อยจะดูมือกับดูปลา
มือแซ่บนี่
ลงมามือลงมา นี่ครับผมความใหญ่ครับ ใหญ่ครับ
เอาลูกหอยแดง
โอ้ครับผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ วันนี้พามาแซะ มาเย็นไป ที่บ่อปลาครับผม ทีนี้มันมืดครับเอาไม่ทันแสงไม่พอครับนี่ครับผม นี่จับมาได้ครับผม นี่ครับ
จับปลาให้เขาดูหน่อย
นี่ครับผมตอนเย็นได้หอยครับนี่ครับหอยที่ได้เมื่อเย็นครับ หอยขมครับ ตอนเย็นหน่อยได้ปลาครับผมนี่ครับดู ในน้ำมีปลาในนาก็มีปลาครับผมในบ่อปลาก็มีปลาครับ ปลาเยอะด้วย อันนี้ปลาหมอปลายาวครับตัวใหญ่ครับผมนี่ครับแม่ครัวแม่ไม้นะครับผม นี่ครับผมปลาช่อนปลาค่อใหญ่ตะแกรงให้ดูหน่อย นี่
ที่ไหน
นี่ครับ
ใส่หมอ
นี่ครับผมดูกลางไฟฮะ ปลาค่อใหญ่ ปลากอ ปลากอ เอาจับให้หน่อยครับจับ ตัวใหญ่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ โอ้โห มหาใหญ่ครับผมเดี๋ยวขอเต็มหน่อยครับนี่ครับปลาค่อ ตะแคงให้หน่อยฮะสั่นแล้ว สุดยอดครับผมนี่ครับผมปลาค่อใหญ่ อันนี้ปลาดุกครับ ปลาดุก นี่ครับผม ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับปลาดุกแต่เยอะฮะอาศัยเยอะ นี่ครับผมนี่ครับ ปลาดุก นี่ครับผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะนะหามาแซะปลาในบ่อครับผมวันนี้ ปลาเยอะครับหมอปลาช่อนปลาดุก ปลาไหล ปลายาวหอยขม หอยขมนี่ครับผมหอยขม ชื่อหอยขมแต่ไม่ขมครับผม ผมเห็นดูกัน
หอยจุกพี่
จวบจับจวบจับไม่ขมเลย นี่ครับผมปลายาวครับ บ้านผมเรียกปลายาว ผมก็เรียกปลาไหลกันนะครับผมเดี๋ยวให้ดูชัดๆนี่ครับผม นี่ครับ ปลาไหล ปลาไหล ปลาไหลครับปลาไหลครับปลายาวครับ นี่ครับผมนี่ครับ นี่ครับ ปลาหมอครับ ปลาหมอครับผมตัวใหญ่นะครับผมตัวใหญ่ครับ
เทศ ปลาหมอเทศ
นี่ครับนี่ทำพร้อมครับทำพร้อม ทำพร้อมด้วยทำแล้ว นี่นะครับผม นี่ครับ นี่ครับผม ในน้ำมีปลา
ฮะ
ในนาก็มีปลาในบ่อปลาก็มีปลาครับ
หมอพูดอยู่ในตู้เว้ย
นี่ครับผมตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับผม
เบิร์ดจับกระบอกเลยเนาะ
ใหญ่มากครับ
จับ
ใหญ่มากครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับผม อยู่กับผมครับแคะแซะแงะ